สวัสดีค่ะ วันนี้สวนลุงโจ๊ดเบาบับขอเสนอเมนู ส้มตำปูปลาร้าน้ำเบาบับค่ะ ขั้นตอนแรกโขลกพริกกับกระเทียมพอหยาบค่ะ สามารถใส่ได้ทั้งพริกขี้หนูและพริกแห้ง เผ็ดตามความชอบได้เลยค่ะ ตามด้วยน้ำตาลปี๊บครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นตามด้วยผงนัวครึ่งช้อนชาค่ะ ใส่ปูดำ ตามด้วยมะเขือเทศ มะเขือเปราะ และผักชีฝรั่งซอยค่ะ จากนั้นทีเด็ดของเราคือน้ำเบาบับค่ะ เพิ่มรสชาติให้เปรี้ยว ละมุน และหอมนัวมากยิ่งขึ้นค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ คลุกคลุกคลุกไปได้เรื่อยๆเลยนะคะ จากนั้นตามด้วยน้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำปลาร้าค่ะ ตามด้วยมะนาวอีกหนึ่งลูกค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ จากนั้นชิมและปรุงรสตามต้องการได้เลยค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายใส่เส้นมะละกอค่ะ จากนั้นคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ส้มตำปูปลาร้าตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟได้แล้วค่ะ